บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่อง สำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับราคามันสำปะหลัง ในภาคเกษตรของเราก็มีราคาที่ค่อนข้างจะแกว่งตามสถานการณ์โลกนะครับในหลาย ๆ มิตินะครับ ก็ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็กระทรวงเกษตรเองแล้วก็กระทรวงการคลังก็ได้หารือกันนะครับ เกิดมาเป็นมาตรการนะครับในการเสนอครม.นะครับให้รับเรื่องอนุมัตินะครับ มาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลัง 67/68 นะครับ ก็ มติครม.ก็รับทราบ 3 เรื่องนะครับ แล้วก็มีการอนุมัติ 1 เรื่อง 4 โครงการนะครับ ดังนี้ครับผม เรื่องแรกนะครับ คือการรับทราบผลดำเนินการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันนะครับ สำปะหลังขอโทษทีครับ ปี 2566ถึง67 นะครับ เรื่องที่ 2 คือรับทราบการดำเนินโครงการเพิ่มช่องทางตลาดสินค้าพืชไร่นะครับ เรื่องที่ 3 คือรับทราบแนวทางมาตรการในการขยายตลาดส่งออกสินค้ามันสำปะหลัง และสุดท้ายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจคือการอนุมัติมาตรการ ปี 67-68 จำนวน 4 องค์การวงเงินรวมทั้งหมด 368.90 ล้านบาทนะครับ เพื่อช่วยเหลือประคองพี่น้องเกษตรกร มันสำปะหลังนะครับ ทั้งหมด 4 ด้านนะครับ ด้านแรกนะครับ ด้านแรกจะเป็นการโครงการชดเชยดอกเบี้ย ในการเก็บสต็อกประจำปี 2567-68 นะครับ จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้เกิดการแข่งขันและดึงผลผลิตส่วนเกินออกจากตลาดในช่วงที่ผลผลิตออกมากนะครับ หัวข้อจุดประสงค์ข้อที่ 2 คือส่งเสริมการแข่งขันรับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรนะครับ เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ย แก่ผู้เข้าร่วมโครงการในกรณีเก็บสต็อกปี 67/68 ในอัตราร้อยละ 3 ต่อปี ตามระยะเวลาเก็บสต็อกนะครับ ก็มูลค่ารวมของโครงการนี้ที่อนุมัติไปจาก กลุ่มเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 368 ล้านก็คือ 300 ล้านนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ โครงการที่ 2 คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังนะครับ ก็เช่นกันนะครับ จุดประสงค์หลักๆของโครงการก็คือการช่วยให้พี่น้องมีเงินหมุนนะครับ เข้าไปในระบบนะครับ เพื่อทำให้มันสำปะหลังออกมาสู่ตลาดได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ส่วนนี้ก็จะมีวงเงินรวมทั้งหมด 17.50 ล้านบาทนะครับ ก็ รัฐบาลก็จะช่วยรับดอกเบี้ย 3.5 ต่อปีนะครับ และก็ไม่เกิน 12 เดือนนะครับ ส่วนสภาเกษตรกรหรือเกษตรกรทั่วไปก็จะรับอยู่ที่ 1% ต่อปีนะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ เงินทุนนะครับ การพัฒนาและการผลิตส่งเสริมนะครับ ก็คือในยอดวงเงินรวมที่ 41.40 ล้านบาทนะครับ ก็ใช้มาตรการดอกเบี้ย MRR ขั้นต่ำนะครับ โดยธนาคารธกสนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับ เช่นกันนะครับร้อยละ 3 ต่อปีนะครับ ไม่เกิน 24 เดือนนะครับ และสุดท้ายนะครับ โครงการที่อนุมัติคือองค์การสำหรับ ยกระดับศักยภาพการแปรรูปนะครับ จุดประสงค์นะครับเพื่อให้กลุ่มเกษตรสามารถแปรรูปมันสำปะหลังสดเป็น มันสำปะหลังเส้นได้นะครับเพื่อการประกอบการค้านะครับและก็เพื่อรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังนะครับ ก็ วิธีการคาดหวังนะครับก็คือจะสนับสนุนเงินนี้ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกองทุนหมู่บ้านนะครับที่มีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังไม่น้อยกว่า15ไร่นะครับเพื่อจัดซื้อเครื่องมันสำปะหลังขนาดเล็ก พร้อมเครื่องยนต์สำหรับการผลิตมันสำปะหลังและอุปกรณ์สำหรับตากมันเส้นนะครับ วงเงินสินเชื่อและเป้าหมายวางไว้ที่ประมาณ650 เครื่องนะครับและไม่เกินเครื่องละ 10,500 บาทนะครับ แล้วก็วงเงินรวมของโครงการนี้ก็อยู่ที่10 ล้านบาทนะครับรวมทั้ง4โครงการรวมแล้วก็ตามที่แจ้งไป369 ล้านบาทนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังที่ครม.วันนี้ได้มีการอนุมัติและก็รับทราบขึ้นมาครับขอบคุณครับ